วันนี้ paa myra จะพาทุกคนไปตามหาบ้านในฝันกันค่ะ ข้อมูลมีเพียบ หาจากอินเทอร์เน็ตมาแล้ว ไปกันเลย สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ paa myra จะพาทุกคนไปหาดูบ้านค่ะ ไปตระเวนดูบ้าน เผื่อเป็นไอเดียสำหรับคนที่กำลังจะหาซื้อบ้าน แล้วก็อยากจะซื้อบ้านที่อเมริกาค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี้เราจะไปดูบ้านที่มีราคา 200,000 เหรียญขึ้นไปค่ะ หรือถ้าคิดเป็นราคาเงินไทยก็ประมาณ 6 ล้านบาทขึ้นไปค่ะ ถึง 10 ล้านแล้วก็ 10 ล้านกว่า เรามาดูหลังแรกกันค่ะ ลุงจอนลงไปเดินสำรวจแล้ว โห บ้านหลังนี้น่าอยู่มากเลยค่ะ ร่มรื่น มี lakeside ข้างหลังด้วยค่ะ ดูสิคะ มีคลองหลังบ้านด้วย
This house is 5452 Turkey Creek Road. It's in the Ortega subdivision. It's 4 bedroom, 2.5 bath, half an acre of land, which is one rye, on a pond, and it's only 245. And it's got fresh limes.
<laughs> Very good. Okay. Yes. หลังนี้ก็ 7,840,000 ค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็เนื้อที่ 1 ไร่ค่ะ นี่คือหมู่บ้าน Eco Landing ค่ะ ตั้งอยู่ในสนามกอล์ฟ มีแต่หลังใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะเช็คราคาดูกันนะคะ ว่าแพงไหม
81 Wild Dune Circle, Orange Park, Florida. It's a single family home, 3,498 square feet, 5 bedroom, 4 bath.
บ้านหลังนี้ก็ราคา 17,600,000 ค่ะ นอกจากบ้านจะแพงแล้วยังต้องมีภาษีอื่นๆอีกนะคะ แล้วก็ค่าบำรุงหมู่บ้าน แล้วก็บิลต่างๆอีกมากมายค่ะ การซื้อบ้านที่นี่เราต้องใช้เอเย่นต์ค่ะ หรือไม่งั้นก็โบรกเกอร์ เพราะเขาจะดูแลเราจนสิ้นสุดการขายค่ะ ตอนที่ paa myra ซื้อบ้านก็ใช้นายหน้าอิสระค่ะ คือเขาจะมี license หรือใบประกอบวิชาชีพนายหน้าด้วยค่ะ หลังนี้ก็ for sale ค่ะ เดี๋ยวเช็คราคาดูค่ะ
It's another 5 bedroom, 4 bath, 535,000. 35,000, yeah.
535,000 for this house. หลังนี้ 17,120,000 ค่ะ หลังนี้ก็ขายค่ะ หลังนี้ก็
1826.
for sale นะคะ สวยคลาสสิกเชียวค่ะ ไม่ใช่จะดูแต่บ้านราคาแพงๆนะคะ ถูกกว่านี้ก็มีเดี๋ยว paa myra จะพาไปดูค่ะ
4 bedroom, 4 bath, 430,000.
หลังนี้ก็ราคา 13,760,000 ค่ะ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ นี้เราก็จะไปดูบ้านหลังเล็กที่ราคาถูกกว่านี้ค่ะ ที่ paa myra บอกถ้าเราสนใจหลังไหน นายหน้าของเราก็จะมาต่อรองราคาให้และจัดการทุกอย่างแทนตัวเราค่ะ นี่ก็ประกาศขายนะคะ เป็นหลังเล็กค่ะ ดูซิว่าราคาเท่าไหร่ 295
4 bedroom, 3 full baths, 2,500 square feet.
Oh my god.
I was hoping to find a little smaller one. That's
หลังจากที่เราตระเวนดูบ้านแล้วก็ชอบหลังไหน นายหน้าของเราก็จะเป็นผู้ติดต่อประสานงานกับเจ้าของบ้าน แล้วก็พาเราไปดูบ้านพูดคุยรายละเอียดต่อรองราคา แล้วก็เตรียมหาสถาบันการเงินค่ะเราก็ต้องดูงบประมาณก่อน แล้วก็รายได้ของเราว่าสามารถไหม ถ้าเราจะกู้แหล่งเงินทุนก็จะเช็คเครดิตของเราก่อนค่ะ ถ้า 600 ขึ้นถือว่าพอใช้ แต่ถ้า 661 ขึ้นไปก็ดี ถ้า 700 ถึง 800 ก็สุดยอดค่ะ พอเราผ่านทุกขั้นตอนแล้วก็ ต้องวางเงินมัดจำค่ะ 10 หรือ 20% ก็แล้วแต่จะตกลง นะคะ หลังจากนั้นก็ ขั้นตอนในการปิดการขายคือการโอนบ้านค่ะ แล้วก็มอบกุญแจ และก่อนหน้านี้ก็จะมีinspector มาตรวจบ้าน ว่าบ้านพร้อมอยู่หรือไม่ หากมีปัญหาอะไร เราก็มาดูเงื่อนไขที่เราได้ตกลงกับเจ้าของบ้านเอาไว้ค่ะ คือเราจะต้องตกลงกันก่อน ก่อนที่จะมีการโอนบ้านค่ะ นี่เป็นตัวอย่างภาพห้องต่างๆ ภายในตัวบ้านที่ยังไม่ได้แต่ง หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ paa myra ด้วยนะคะ